ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่2กันแล้วนะครับช่วงแรกเราก็คุยในเรื่องราวของคอนเซปต์ของการดูแลนะครับของ Smart Clinic ที่เขาเรียกว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัวกันไปแล้วนะครับในแง่มุมหลายๆเรื่องราวตั้งแต่ดูแลเรื่องราวของปัจจัยภายในสู่ภายนอกช่วงนี้นะครับเราก็จะมาคุย
ใช่ อืม เป็นเรื่องของการดูแลแบบภายนอกล้วนๆ
แต่ก็ภายในด้วยนะ
อืม เออ
ครบหมดเลยเขาเรียกว่าครบองค์รวมแล้วแต่ช่วงนี้สิครับเราจะเอาจากภายในมาดูแลภายนอก
อืม อืม เออใช่
ใช่ประเด็นสำคัญกว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งแต่ว่าเรามาดูแลสภาพโครงสร้างของผิวหน้าครับเพราะโครงสร้างผิวหน้าเนี่ยเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากดูแลประเด็นบางคนเนี่ยร้อยไหมดึงหน้ามาแล้วทำ
อืม อืม ใช่
Thermage มาแล้วหรือทำเลเซอร์หรือทำ whatever มาแล้วหลายอย่าง
ใช่
แต่พออายุเรามากขึ้นมันเห็นคุณภาพชัดเจนเพราะบางคนหน้าตึงแต่คุณภาพผิวไม่ได้โอเคสักเท่าไหร่
อืม อ่า
ทำไมมันยังมีริ้วอ่อนๆทำไมมันยังมี
อืม
wrinkle ที่ดูแบบชัดเจน
อ่า
ทำไมเม็ดสีดูไม่ค่อยโอเคทำไมหน้าไม่ใส
อืม
ทำไมแตะแล้วหน้าถึงไม่นุ่มไม่เนียน
อืม
มันมีกลไกเริ่มต้นอยากให้พี่หมอเล่าถึงการเริ่มต้นเลยว่าปัญหาพวกนี้และการแก้ไข
เอออันนี้ก็เป็น อีกโปรแกรมหนึ่งที่เราจะดูแลผิวภายนอกให้มันดูดีขึ้น
ครับ
นะครับซึ่ง ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบางครั้งเนี่ยเราดูแลจากภายในนะ
อืม
ฮอร์โมนสารอาหารนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นละแต่บางครั้งผิวมันชำรุดทรุดโทรม
อืม
ไปตามกาลเวลานะ
อืม
มันก็ต้องการการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะซึ่งการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเพราะว่าผิวเนี่ยมันมีการสร้างเนื้อเยื่อลดน้อยลงหรือเนื้อเยื่อเหล่านั้นถูกทำลายมากขึ้นเส้นใยอิลาสตินและคอลลาเจนถูกทำลายไปมากขึ้นผิวมันก็เสื่อมเหี่ยวแก่ไปตามสภาพนะนวัตกรรมในการฟื้นฟูสภาพผิวส่วนใหญ่ก็ไปทำยังไงก็ได้ให้ผิวมันเกิดการสร้างเนื้อเยื่อมากขึ้นอาจจะใช้เป็นเลเซอร์เป็นทรีทเมนต์เป็นIPL
ครับ ครับ
นะเป็น EMAX เป็น eMatrix เป็น Fraxel
เยอะเหลือเกิน
แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ไปทำให้ผิวเกิดแผล
ครับ
แล้วก็เกิดการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นตามมา
ครับ
แต่เราสามารถกระตุ้นให้เกิดการสร้างเนื้อเยื่อได้มากกว่านั้นมากกว่าแค่ที่เราทำ
อืม
เทคโนโลยีนี้โดยการเอา เกล็ดเลือดของเรา
อืม
มาใส่ลงในแผลเหล่านั้นเพื่อให้แผลเหล่านั้นเกิดการสร้างเนื้อเยื่อมากกว่าปกติถึง 3-5 เท่า
ครับ
ทำไม เพราะว่าในเกล็ดเลือดของร่างกายเราเนี่ยมันจะมี
อืม
growth factor growth factor คือสารเร่งการเจริญเติบโต
อืม ครับ
ซึ่งสารเหล่านี้จะเหมือนกับในสเต็มเซลล์
อืม
หรือใน growth hormone ก็จะมี
ครับ
growth factor เหมือนกันนะสารเหล่านี้เนี่ยในเกล็ดเลือดจะมีเยอะมากทำไมเกล็ดเลือดมีเยอะ เพราะว่าเกล็ดเลือดมีเอาไว้ซ่อมแซมผนังหลอดเลือดหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหลอดเลือดมันเกิดการฉีกขาดเกล็ดเลือดจะต้องวิ่งเข้าไปอุดนะแล้วก็กลายเป็นสะเก็ดแผล
อืม วิ่ง อืม
แล้วก็หลั่ง growth factor มาเพื่อเรียกให้เซลล์ต่างๆเนี่ยไปซ่อมแซมผนังหลอดเลือดเหล่านั้นให้มันสมบูรณ์
ให้มันสมานกัน
ดังนั้นพอเราแกะสะเก็ดเลือดไปปุ๊บหลังจากที่มันแห้งติดไปก็จะเกิดเป็นผิวใหม่นี่ก็เกิดจากการทำงานของ
อืม อืม
growth factor ในเกล็ดเลือดนั่นเอง
อืมอืม
เราก็เอาเกล็ดเลือดนี้แหละมาปั่นนะครับแล้วก็แยกแล้วก็ทำให้เข้มข้นกว่าเลือดปกติถึง
อืม
5 เท่า
อืม อื
แล้วก็มาระเบิดเกล็ดเลือดเนี่ยเพื่อให้ growth factor มันหลั่งออกมา แล้วก็หยอดใส่ลงไปในผิว
ครับ
โดยโปรแกรมที่เราใช้กับผิวเนี่ยโดยปัญหาส่วนใหญ่ของผิวคนพวกนี้มันจะมีเรื่องความหย่อนคล้อย เราเลยเลือกโปรแกรม Scarlet
ครับ
โปรแกรม Scarlet คือโปรแกรม คลื่นวิทยุ ที่ใช้เข็มปักลงไปบนผิว
อืม
เข็มเหล่านี้เนี่ยมีขนาดเล็กมาก เมื่อมันปักทะลุผิวลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคลื่นวิทยุจะลงไปได้ลึกกว่านะครับ การปักก็จะเกิดรอยแผลเกิดรูเข็ม แล้วเราก็ มีคลื่นวิทยุส่งไปให้เกิดความกระชับจากข้างใต้ ดังนั้นก็จะเกิดการฟื้นฟูทุกชั้น
ครับ อืม
แต่ในขณะที่มีเข็มปักลงอยู่แล้วเนี่ยเราก็ฉวยโอกาส แทนที่จะเอาเกล็ดเลือดมานั่งฉีดฉีดจิ้ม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 ไป เราเกล็ดเลือดที่เราปั่นเนี่ยฉาบลงไปบนรูเข็ม 2-3 หมื่นกว่ารูนั้นเลย
อุ้ยเยอะนะ2-3 หมื่นนี่เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ เพื่อให้รูแผลเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้สร้างผิวตามปกติ แต่สร้างผิวมากกว่าปกติ นี่คือโปรแกรมที่เราเรียกว่า
อืม
Scarlet กับ PRP
อืม
นะมีรูปให้ดูเราไปติดตามชมกันเลย
ครับ ไปดูขั้นตอนเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่สาวสุดสวยสุดน่ารักนะครับ เครื่องนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเครื่องที่ไปกระตุ้นนะครับซ่อมแซมเซลล์นะครับไปทำให้ผิวเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้นนะครับประกอบกับเนี่ยหัวของมันเวลาที่ลงไปที่ผิวนะครับ มันก็จะมี radio frequency คือ RF นะครับ ไปทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นและกระชับและ firm ขึ้นด้วยนะครับมันไปเปิดรูผิวนิดหน่อยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นพารามิเตอร์หรือพลังงานนะครับที่ขึ้นที่เวลาที่ลงไปนะครับตรงนี้นะครับสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดรูผิวนิดหน่อยนะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเดียวกับที่แม่ของเป้ได้ทำไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะทำรอบๆนะครับใบหน้าทั้งหมดทั้งสองข้างนะครับรวมถึงก็จะเก็บบริเวณใต้คางด้วยนะครับเพื่อจะให้เขาเรียกว่าเปิดสภาพเปิดรูผิวเนี่ยทั่วหน้าทั้งหมดเลยนะครับ กระบวนการ growth factor ก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกเหนือจากบริเวณที่ทำมันใบหน้าแล้วนะครับผู้หญิงหลายคนนะครับก็จะมีปัญหานะครับบริเวณลำคอนี่นะครับมันก็จะมีริ้วรอยอ่อนๆที่เราควรที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับตอนนี้เราก็ยิงมาที่ลำคอเหมือนกันครับ เพราะเดี๋ยวจากหลังจากนี้เสร็จแล้วเราก็จะเติมเต็มนะครับทำให้ผิวทำให้ริ้วรอยอ่อนๆนั้นแลดูดีขึ้นสภาพเซลล์ผิวก็จะดูดีขึ้นนะครับผิวก็จะใสขึ้นไม่ใช่ใสแค่หน้านะเราก็จะใสที่ลำคอด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมที่ Advanced ขึ้นนะครับโดยเอา Growth Factor ที่ผ่านการ ดูดเลือดออกไปนะครับแล้วก็ไปปั่นคัดแยกเข้า process ขั้นตอนนะครับเพื่อแยกเกล็ดเลือดนะครับ อันนี้พี่หมอก็ดึงออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักนี่แหละครับของดีชิ้นนี้เนี่ยนะครับก็จะมาอยู่บนใบหน้าพี่ยุวดีบุญครองโดยออกมาจากตัวพี่ยุวดีเองแต่เป็นการแยกได้ growth factor ชนิดดีนะครับเพื่อจะมาฟื้นฟูซ่อมแซม wrinkle บนหน้านะครับที่เป็นริ้วรอยอ่อนๆนะครับผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างสว่างสดใส ตอนนี้นะครับที่เกล็ดเลือดนะครับที่ปั่นคัดแยกออกมาเป็น growth factor นะครับตัวนี้ก็ได้ทาชโลมไปที่ผิวแล้วนะครับ ก็นี่ก็เรียกว่าขั้นตอนนะครับเสร็จสิ้นนะครับตื่นเช้ามาก็จะดูดีขึ้นและดีขึ้นซ่อมแซมไปเรื่อยๆนะครับปีหนึ่งอาจจะทำประมาณสัก 5 6 7 ครั้งหรือ10ครั้งไปเลยไหมพี่ยุ
10 ผล อืม
นะบูรณะไปเลยนะครับพี่ยุ
ทุกเดือน
แล้ว ทุกเดือนเลยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ result ความเปลี่ยนแปลงความดูดีขึ้นคอจะกระชับขึ้นหน้าจะสวยขึ้นรูขุมขนหน้าจะเล็กลงผิวใสนี่แหละเป็นโปรแกรมที่อยากแนะนำ
แล้วหน้าเล็กได้ไงอ่ะ
ฮะผิวมันดูลิฟต์ขึ้น ดูซ่อมแซมดูผิวดูสดใสขึ้น
เห็นไหมไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
มันเป็นขั้นตอนการทำที่สบายๆใช่ไหม
แปะยาชาก่อนต้องแปะยาชาก่อนระหว่างที่แปะยาชารอเราก็ดูดเลือดออกมาแล้วก็เอาไปปั่น
ครับ ต้องบอกผู้ชมทางบ้านเวลามาเนี่ยต้องเตรียมเวลาก็คือต้องไปยาชาประมาณ1ชั่วโมงเต็มๆ
สัก1 ชั่วโมงก็ได้เวลาทำแป๊บเดียวนะเพราะ Scarlett เนี่ยเราทำเร็วมากเลยนะครับ1หัวปั๊มเนี่ยที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมว่ามีกี่เข็ม64เข็ม64เข็มแล้วเราทำทีกี่ปั๊มรู้ไหมใช่ทำทีเนี่ยก็คือ350ปั๊ม
ครับ ขนาดนั้นเลย
นะ6 6คูณ38,000ประมาณเคยคำนวณแล้ว 28,000 รูเข็ม
โอ้โห
28,000 รูเข็มทั่วหน้ามีแผล 28,000 รู
เอ๊ะแต่ว่าแผลนี่ไม่ได้แผลใหญ่นะท่านผู้ชมทางบ้าน
ทั่วหน้า โอ้เล็กมากเป็นเข็มเล็กๆเล็กๆไม่ค่อยรู้สึกเจ็บด้วยเพราะถ้าเกิดฉีดเจ็บกว่านี้แล้วฉีดอาจจะมีรอยเขียวรอยคล้ำแต่ว่าใช้เครื่องนี้ไม่เขียวไม่เจ็บไม่คล้ำ
อ่าฮะ ครับ ขอถามเพิ่มเติมนิดนึงคือหลังจากทำแล้วเนี่ยมันจะมีรอยดำทิ้งไว้ไหม
ไม่มีคือรอยสะเก็ดแผลเนี่ยค่อนข้างเล็กละเอียดมากแล้วก็จะรู้สึกวันรุ่งขึ้นจะแห้งๆผิวมันจะตายๆออกไปแล้วดูหน้าคล้ำๆลงนิดนึงเหมือนหน้าโดนของมานะแล้วไอ้ผิวไอ้สะเก็ดตรงนี้หลุดเร็วมากเลยนะเพราะว่าการสร้างเนื้อเยื่อในปกติเนี่ยถ้าเราทำโปรแกรมอย่างนี้เนี่ย
ครับ
3-5 วันกว่าจะสะเก็ดหลุดหมดแต่อันนี้ประมาณ1ไม่เกิน3วัน
เพราะว่ามันมีตัว growth factor
ตัว factor เพราะฉะนั้นแล้วพอมันลอกออกเนี่ยมันลอกออกเองนะไม่ต้องมีทำอะไรมันนะล้างหน้าทาครีมมันหลุดออกไปเองเนี่ยวันที่3ถึงวันที่5เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวหน้าใสกระจ่างใสกว่าทำ
ครับ
Scarlett pure ๆหรือทำโปรแกรมผิวหน้า
ครับ
pure ๆนะ
นั่นแหละ
แล้วก็ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำรอยแผลอะไรทั้งสิ้นเวลาแต่งหน้าแต่งเนื้อรองพื้นก็จะเนียนกริบสวยได้ผิวใหม่นะ
นี่แหละเป็นโปรแกรมเขาเรียกว่า concept จริงๆนะครับเอาจากภายในแล้วก็มาช่วยภายนอกอีก
ใช่ สามารถทำได้ทุกเดือนเดือนละครั้งนะถ้าเกิดว่าหน้าเยินๆก็อาจจะต้องทำ3ครั้งแต่ถ้าหน้าดีอยู่แล้วอาจจะปีละครั้งจบ
ครับ เออ ครับก็เรียกว่าอย่างที่พี่หมออามาตอธิบายไปเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำและอยากซ่อมแซมเดี๋ยวว่างเสร็จเนี่ยเสร็จจากรายการต้องไปทำบ้างแล้ว
ใช่ อืม
นะครับจะได้ดูดีมั่งผิวหน้าจะได้ดูโอเคขึ้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับช่วงหน้าเรามีเรื่องราวของการ make over นะครับกับเรื่องราวกลไกของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไปดูสิครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามช่วงของ Smart Makeover ครับ